อ่ะนี่แหละบั้นท้ายครับพี่น้องครับ
ตัวเดียวสำหรับรอบนี้คลิปนี้ที่จัดพิเศษให้ Boonchoo Channel ครับ
อ่าเอาคลิปนี้โปรโมชั่นมาจากไหนเนี่ยครับนี่
โปรโมชั่นสำหรับ Boonchoo Channel นะครับ ของลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับ
ครับ
งัวตัวนี้เป็นงัวสายเข่าขุนได้ แล้วก็เอาไปเบิงเอาไปแย้งไปเลี้ยงหู้เชื่องนะครับ
ครับ
เปิดสำหรับช่อง Boonchoo Channel มือนี้อยู่ที่
ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องบอกเลยว่าเป็นทีเด็ดสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับพี่น้องครับสำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็เดินทางมาที่บ้านนาคาตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นคอกวัวที่ถูกที่สุดนะครับพี่น้องครับก็จะเฮ็ดไปเป็น อี พี นะครับหลังจากคลิป ที่ผ่านมานะครับพี่น้องครับก็ได้รับความสนใจอย่างมากเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคอกนี้ถูกที่สุด อี พี ที่สองนะครับพี่น้องครับเอามื้อนี้คอกนี้สิเป็นไผก็ติดตามไว้ให้ดีๆนะครับพี่น้องครับนี่ราคางัวเพิ่นเสียเป็น แบบใดที่ถือคือเก่าบ่ครับพี่น้องถืออีหลีบ่กติพาพี่พาน้องมาเบิ่งกันในคลิปนี้นะครับพี่น้องครับแล้วก็อยู่นี่นี่เพิ่นมีโปรโมชั่นอย่างแน่ให้นะครับพี่น้องเพิ่นรับประกันอย่างแน่เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันในคลิปนี้ครับก่อนอื่นก็ต้องไปพูดคุยกับทางเจ้าของวัวก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวนะครับผม
บุญชูชาแนลแล้วก็ เอฟ ซี ของ Boonchoo Channel ทุกๆท่านนะครับ ผมนะครับพยุงนะครับ เจ้าของ คอกงัวบ้านๆนะครับคอกงัวบ้านเขียวตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ มื้อนี้มีงัวมาเปิดให้ พี่น้อง เอฟ ซี ของ Boonchoo Channel ทุกท่านแล้วก็ เอฟ ซี ของบ้านเขียวนะครับ ได้รับชมแล้วก็ได้ติดตามกันนะครับ จากราคา บ้านๆเฮาที่เกษตรกรเฮาจับต้องได้ไปจนถึงราคา ที่เป็นเกรดงัวระดับงามถึงปานกลางนะครับ ที่มือนี้ก็หลายนะครับ เป็นแม่แยกลูก เป็นแม่สาวเป็นผู้เป็นแม่ลูก
ครับ ครับ
นะครับ เป็นแม่ม้านนะครับมือนี้ที่มีให้พี่น้องทุกๆท่านได้ติดตามกันนะครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเบิ่งราคานะครับการรับประกันของเขานี่อ่าเป็นยังไงนะครับการรับประกัน
การรับประกันนะครับ สำหรับข้อของเฮานะครับ การรับประกันขาทก ขาถอน หางดอก หางด่าง ขางสุด วัวสายบือผ้าสายบือบวม หรือว่าเครื่องของมันเนี่ยมีรอยเย็บ
ครับ
ตรงนี้เฮาสามารถเห็นได้โดยภายนอก ก่อนสิรับหรือสิส่งวัวทางคอกกสิตรวจให้ซะก่อนไปถึงถ้ามันเกิดมันเป็นมันมีปัญหา การรับประกันบ่แม่นแค่รับประกันมือสองมือนะครับในสิ่งที่เว้ามาเมื่อกี้นี่ก็เอาหลักฐานจากการที่ผมเว้าในช่อง Boonchoo Channel นี่ไปเป็นหลักฐานได้ในการแลกเปลี่ยนหรือว่าคืน
ครับ
สำหรับงัวที่มีปัญหานะครับ
อ่า
การรับประกันนี่ก็สามารถรับประกันได้ทันทีนะครับ แล้วก็ สามารถคืนได้ทันทีนะครับแลกเปลี่ยนได้ทันทีบ่มีข้อโต้แย้งครับ
แล้วก็บ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายหยัง
แมนครับค่าใช้จ่ายกับบ่ต้องเสียค่ารถค่าเงินมัดจำค่าทุกอย่างทั้งข้อเขารับผิดชอบเองครับ
รับรับผิดชอบให้หมดอ่านี่นะครับพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นคอกงัวที่หลังจากที่ลงคลิปไปนะครับพี่น้องครับก็งัวราคาถูกๆเนาะเอามื้อนี้สิเบิ่งราคางัวให้เลยครับพี่น้องว่าสิถือคือเก่าบ่นะครับเอาเริ่มจากตัวใดก่อนครับ
ครับผม เริ่มจากห้องนี้เลยครับ
เริ่มจากทางนี้นะครับเนาะ
ครับผม
น่าจะเป็นงัวสาวนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องยางเข้าไปเบิ่งทางนี้นะครับเนาะดังไหลไปเบิ่งที่ละโตนะครับพี่น้องเด้อ นี่แหละครับการรับประกันแล้วก็ทุกอย่างก็นี่กันท้องแล้วตัวใดท้องก็คือตรวจแล้วนะครับพี่น้องร้อยเปอร์เซ็นต์แน่ๆทั้งไอ้งัวท้องงัวรับประกันนะครับเนาะ เอาจ้างไอ้เดี๋ยวผมจะขอก็อยากเข้าไปข้างในนะครับเด้อเดี๋ยวเข้าไปข้างในดีกว่าเนาะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวขอมาเบิ่งข้างในดีกว่าครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะได้เห็นชัดๆนะครับเนาะ โอ้งัวสาวตัวนี้เครื่องบนเลยพี่น้อง นี่แหละ เอา วัวสาวตัวนี้ครับอ่ารายละเอียดของงัวตัวนี้
งัวสาวนะครับเป็นงัวฝูงนะครับงัวแม่นี่
อ่า
เป็นงัวฝูงนะครับมีพอบามันคุ้มฝูงนะครับ
ครับ
อาจที่โชคดีได้ติดทองไปพร้อมนะครับตัวนี้
อาจจะเป็นงัวท้องไปแล้วก็ได้นะครับพี่น้องครับนี่เด้อ
แมนครับ เป็นงัวสาวนะครับ
ครับส้นสูงไอ้ห้องวัดเราอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ส้นสูงที่ร้อยสามสิบครับ
ประมาณร้อยสามสิบนะครับพี่น้องครับ
โดยประมาณแมนครับเป็นงัวโบดลอยนะครับ
บัวถูกส่วนเหรอครับผม
โบดทุกส่วน
เอา นี่แหละส่วนไทยส่วนจิ๋มครับพี่น้องครับ
นะครับ
เอาบ่ซ่าครับพี่น้องก็ฟ้าไปเบิ่งราคากันเลยครับตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ สองหมื่นเก้าพันบาทครับ
สองหมื่นเก้านะครับพี่น้องครับเอากลับมาเลือกเอาครับพี่น้องสองหมื่นเก้านะครับพี่น้องเด้อ นี่แหละใครอยากจะได้งัวอยู่ของอ่า บ้านเขียวนะครับพี่น้องกลางทงหน้านี่แหละนู้นบ้านเขียวนะครับ
ครับผม
เอาฝากช่องทางการติดต่อนะครับบัดนี้
เบอร์โทรเบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด แปด หก ช่อง เฟซบุ๊ก ที่ติดตามสำหรับผู้ที่ต้องการเบิ่งส่วนตัวนะครับนอกเหนือจากการถ่ายทำของบุญชู Channel นะครับ
ครับ
ก็ทักไปที่พยุงทุพรมนะครับ
อ่า
แล้วการไลน์ก็เป็นเบอร์ก็เข้าไปในไลน์นะครับ
ครับผม
จะสามารถติดตามแล้วก็โทรถามได้นะครับผม
อ่านี่นะครับพี่น้องตัวแรกผ่านไปเนาะนี่งบบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
บ่มีตำหนิครับตัวนี้
อ่า
สำคัญที่สุดการรับประกันตำหนิทางคอกเขาไม่ได้ประกันรับแค่มือที่ออกจากคอกนะครับ
อ่า อืม
รับประกันอย่างต่ำๆคือหนึ่งถึงสองเดือนนะครับ
หนึ่งถึงสองเดือนพี่น้องรับประกัน
รับประกันนะครับสองเดือ้น
โอ ขันฮอดหนึ่งถึงสองเดือนเพิ่นก็กระดูกว่ารับประกันซั่นล่ะพี่น้อง
สองเดือนนะครับสองเดือน
เออ หนึ่งถึง
รับประกันให้ครับขาทกขาถอนหางดอกหางด่างขางสุด
รับประกันฮอดสองเดือน
สายบือพานะครับ
เอาตัวนี้ต่อไปเป็นงัวสาววะครับตัวนี้
อันนี้เป็นงัวสาวนะครับ
อ่า
แยกลูกม้าเพิ่งสนเขาไปมือวานนี่นะครับ
โอ้
เป็นงัวสาวนะครับสูสีกันนะครับ
ครับ อ่า
ซึ่ง คู่นี้ถ้าขายยกคู่นะครับถ้าเอาเป็นยกคู่
โอ้
สิเปิดราคาขายอยู่ที่ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
ห้าหมื่นเจ็ดนะครับ
รวมส่งรวมส่งพร้อมครับ
ล้มทรงพร้อมแล้วก็ต่อได้อีกนะครับพี่น้อง
ต่อได้อีกครับ
เอานี่นะครับถือตัวละสองหมื่นกว่าบาทพี่น้องครับ นี่แหละ
แม่สาวนะครับแม่นี่กับผสมแล้วนะครับเนี่ย
ไป เป็น ผสมแล้วเตะ
แม่นครับเป็นงัวฝูงผสมแล้วครับนี่
โอ้เป็นงัวฝูงผสมแล้วนะครับพี่น้องครับเอา นี่แหละ นี่นะครับพี่น้องเด้อ คู่นี่นะครับพี่น้องครับใครอยากจะได้นะครับเด้อต่อไปแนะนำตัวไหนครับ
นี่ครับแม่ลูกครับ
อันนี้เป็นแม่ลูก
ครับผมแม่ลูกผูนะครับ
ตัวผู้หรือตัวแม่ แม่ลูกผู้นะครับพี่น้องเดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูกลูกขึ้นเบิ้งนะครับเด้อ
โบะลุก
เอา
ลุกเชื่องเชื่องหู้หู้นะครับ
นี่ วัวเชื่องเชื่องนะครับพี่น้องครับลูกมันอยู่ทางนี้นะครับเด้อ
นะครับ
เดี๋ยวจังไล่มาให้เบิ้งครับพี่น้องเอา ของเสือก อ่ะนี่นะครับพี่น้องเป็นแม่ลูกตัวผู้นะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวให้เพิ่นไล่เอาว่าเป็นยังนะครับเอาเออ
โบะออกไป
นี่ง้อหูหูเชื่องเชื่องครับพี่น้องครับ
หูครับจับได้บายได้นะครับ
อ่านี่นะครับ
อ๋อตัวนี้แข้งขาไงนะครับลูกแม่เนื้อหนังดีครับ
ลูกมันตัวใหญ่สำใดพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ้งลูกทั้งนี้ลูกตัวใหญ่เติบตัวพี่น้องเป็นตัวผู้นะครับเนาะแม่มันผสมไปครับนี่
มา ยืน แม่มันมันท้องสามเดือนครับ
อันนี้เป็นแม่มันพร้อมเอา
ครับผมตรวจท้องแล้วครับ
ตรวจท้องให้เรียบร้อยแล้วคือรับประกันท้องนะครับ
รับประกันท้องครับบ่ท้องเอามาคืนครับ
ท้อง ท้องสามเดือนท้องหลอดหรือท้องโตครับตัวนี้
ท้องโตครับ
ท้อง
เป็นงัวมันเป็นงัวฝูงนะครับว่าเขาเป็นงัวฝูงงัวบ้านนะครับ
โอ้ก็คือว่าใจบ้านๆครับพี่น้องครับ
แมนครับเป็นงัวบ้านเฮาแต่ว่าตัวผสมเป็นงัวคุ้มฝูงที่ ที่ที่สวยงามนะครับ
ครับนี่เด้อตัวลูกมันโตใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องครับ
ขออนุญาตนะครับเด้อ มาครับลูกจนเขาเลยแล้วครับ
นี่เนาะ ลูกสวนเขาให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องคุณลูกตัวใหญ่แล้วตัวนี้เป็นแพ็คสองได้สามนะครับพี่น้องเด้อ
ให้เรียบร้อยแล้วครับผม แพ็คสองได้สามครับ
อ่าแพ็คสองได้สามเอาคู่นี้ว่าเท่าไหร่ครับนี่
เปิดที่ ห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
ห้าหมื่นเก้าเด้อครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกเป็นงัวสามโตเด้อครับพี่น้อง
ครับ สำหรับของผู้ที่ตามมาจาก Boonchoo Channel
เออ
ลดได้อีกครับ
ลดให้อีกกันว่ามาจาก Boonchoo Channel
แมนครับผม
เอาครับพี่น้องครับ <laughs> มาเอาโปรโมชั่นอยู่นี่ครับพี่น้องครับรับประกันกันหนึ่งถึงสองเดือนผมไหมพี่น้องครับคืออันนี้รวมในราคาส่งอีกมันบ่นี่
แม่นครับผมห้าสิบเก้ารวมส่งครับว่าเกินหนึ่งร้อยกิโลครับส่งฟรี
โอ้ นี่นะครับพี่น้องง้อตัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง
แน่ครับสูงกับร้อยสี่สิบครับ
สูงกับเสียวร้อยสี่สิบเลยเหรอครับพี่น้องตัวนี้
ลูกกับแง่ครับ
เออลูกกับง้อตัวใหญ่เลยง้อผัวเขาแยกขุนได้อีกนะครับ
ขันเว้าภาษาบ้านเฮาเด้อพี่น้องสิเว้าสู่ฟังว่า
เออ
ลูกสองหมื่นห้าแม่สามหมื่นห้า
เมียนติดทองเมียน
หกหมื่นครับ ขายมืออื่นก็ขายได้ขันผู้สิขาย
โอ้พี่น้องเอาคู่นี้เด้อครับพี่น้องครับ
แม่ท้องนะครับ
แม่ทองเด้อครับพี่น้องแม่มันเด้อนี่ตัวนี้เด้อลูกก็ไปแยกอีกได้ไก่สองหมื่นกว่าแล้วล่ะพี่น้องตีเอาซะ เอารวมในนี่มาจากเป็นชูรสให้อีกว่าสั้นเอา
ลดให้อีกครับแต่ราคารวมส่งคือ ห้าหมื่น เก้าพันบาท
เออนี่นะครับพี่น้องครับใครอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อเอาเบื้องด้านข้างด้านนี้พี่น้องครับนี่
รวมส่งครับ หนังหนาครับหนังดี
อันนี้ บ่เป็นตัวน้อยเด้ครับงัวนี่มาเบิ่งไกลๆเด้อครับพี่น้องเด้องัวตัวใหญ่เติบอยู่ครับพี่น้อง
เบิ่งครับเพียงไรผมครับ
เออ คุณ
ผมสูงร้อยหกสิบครับ
สูงเติบ เออนี่นะ
บ่ถี่บ่เตะครับ
อ่านี่นะครับพี่น้อง
บ่ตกบ่ทื่น
เอาไปเบิ้งไอ้แม่โบดแม่นี่ครับพี่น้องครับอันนี้อาจจะเป็นแม่แยกลูกเด้อนี่ตัวนี้เบิ้งเลย
อันนี้เป็นแม่แยกลูกนะครับ
ครับ
ลูกอยู่ทางนอก
อ่านี่นะครับพี่น้องตัวนี้แม่โบดดีนะครับพี่น้องครับสนับสนุนโดยอาหารวัวตราบัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง เอาใครอยากจะได้แบบนี้ ตัวนี้ให้ลูกมาเลยจักตัวครับ
ตัวนี้ให้ลูกมาแล้วสองตัวครับ
สองตัวนะครับพี่น้องครับ
ครับผมตัวที่สองอยู่หันครับอายุเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนตัวนี้ว่าท่านผสมเป็นบ่ครับ
ครับตัวนี้บ่ไอตัวนี้บ่ทันได้ผสมครับ
ว่าท่านผสม
แยกมากำลังอ้วน
อืม นี่นะครับใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อมาเบิ่งกันว่าเพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่
นะครับ สูงกับร้อยสี่สิบนะครับแม่นี่
อ่า นี่นะครับพี่น้องครับเอาจังตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้ที่ สามหมื่นห้าพันบาทครับรวมรวมส่งครับผม
อันนี้สามหมื่นห้าตัวตัวบักใหญ่ดิพี่น้อง นี่รวมทรงพร้อมนี่พี่น้องนี่
ครับรวมส่งแล้วกะส่งรวมส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลครับ
ตัวนี้ อ่าไอ้ฟรีหนึ่งร้อยกิโลนะครับพี่น้องครับเอา ผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อ
เป็นเป็นงัวโบดลอยนะครับเพราะว่าเป็นหูดำเครื่องดำเงาหางดำนะครับแข้งขาดำเต็มนะครับ
อ่า ครับ นี่ นมนมบ่มีติงนะครับพี่น้อง
นมมมีติงนะครับ
อ่า
ตัวใดมีเขาก็สิแนะนำนะครับ
อ่า นี่นะครับส่วนหนาครับพี่น้องเอากะมาให้อ่าพี่ให้น้องเลือกเอาครับผมผู้ใด
เป็นมันไทยไงนะครับ
ครับ เนี่ยสิพาเบิ้งส่วนไทยผู้ใดอยากจะได้งวดถูกนะครับพี่น้องครับกับติดตามฟาร์มนี้หรือว่าสามารถโทรตามเบอร์หรือตามเฟซที่บอกไปนะครับนอกรอบใดเด้อสั่งออเดอร์มาได้ครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่
เดี๋ยวมือนี้มีให้ไล่สำหรับ เอฟ ซี ของ Boonchoo Channel ครับพิเศษ
มีให้ได้อีกด้วยครับพี่น้องเด้อพิเศษอีกว่าสั่นไว้ไม่ตัวไหนคู่ไหนเนาะพี่น้องเอามาฟาร์มนี่ได้รุ่นแน่นอนครับพี่น้องแจกแถมเพียบนะครับอันนี้ก็คู่แม่ลูกตัวแม่
อันนี้คู่แม่ลูกตัวแม่นะครับเพิ่งได้ลูกแรกนะครับเป็น
เออ โอ้ว่าลูก
งัวบามันไทยกลางๆนะครับ
อ่าไทยกลางๆ
บอแมนไทยเลือดร้อยแต่เป็นกลางๆแม่กระสูงมาร้อยสามสิบห้า
ครับผม บอเป็นไทยกี่ไทยขี่แกนนะพี่น้องเด้อตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องตัวนี้
บอแมนไทยกี่ไทยขี่แก้นนะครับ เป็นงัวบ้านเฮานะครับ
นี่แหละ นี่อันนี้งัวให้ลูกแรกเด้อครับพี่น้องครับนี่เบื้องเขามันนะครับนี่ลูกมันนะครับพี่น้องนี่ตัวแม่เด้อครับเด้อ
งัวลูกแรกครับ ลูกตัวเมียนะครับ
ลูกตัวเมียนะครับพี่น้องครับ อ่าลูกประมาณสักเดือนเหรอครับนี่
ลูกคือประมาณหกเดือนครับ
หกเดือนเพื่อแม่ก็ดีร้อยสี่สิบแล้วล่ะพี่น้องครับคู่นี้เท่าไหร่ครับนี่
แม่นครับ คู่นี้เปิดไว้ราคาพร้อมส่ง
อ่า
ฟรีหนึ่งร้อยกิโล
ครับ
คือ สี่หมื่นห้าพันบาทครับ
อันนี้สี่หมื่นหาได้แม่ลูกตัวแม่ได้อครับพี่น้องนี่แหละลูกมันครับผม เอา ตกตัวละสองหมื่นนิดๆนี่แหละพี่น้องเพราะว่าเปิดไปสี่หมื่นหานะครับเนาะ อีกว่าโดนแม่กับสิผสมได้เหรอมันคือผสมเหรอบุ
แม่มันกะเป็นมันเป็นงัวฝูงตัวนี้เขารับประกันให้บ่ได้ครับ
นี่ เออ ครับ
แต่ว่ารับประกันให้ได้คือทางทางคอกสิตรวจท้องซะก่อน
อืมอืม
คันให้พี่น้องคืองัวท้องทางคอกสีท้องตั้งแต่สามเดือนขึ้นไปสามารถตรวจได้
อ่า
ให้พี่น้องได้รับประกันพี่น้องได้ยังค่อยสิเอาออกให้ลูกพี่น้องวางงัวท้องนะครับ
ครับ อืม
ถ้าเป็นงัวกำกึ่งงัวพึ่งผสม
ครับ
งัวบ่เกินสองรอบสามรอบเฮาสิตีเป็นงัวท้องว่าง
ครับผม
นะครับผม
อ่า
ราคากะสิบ่คืองัวแม่มันนะครับ
ครับ นี่นะครับเด้อพี่น้องครับ
แต่ก็จับต้องได้ครับบ่เกินจริง
เอาสี่หมื่นหาต่อรองกันครับลูกตัวแม่ครับพี่น้องครับนี่ เห็นเด้อครับเด้อ เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ้งลูกครับผู้บางคนบางคนอยากจะเบิ้งจิ๋มตั้งท้ายของลูกเป็นสีไหนนะครับพี่น้องครับ โอ้ยบ่เห็นนะครับพี่น้องเอา นี่ นี่นั่นแหละครับเบิ่งเอาเอา
ผูกหางไงครับหนังดี
อยากจะได้ ครับผมใครอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อเอากะติพายางไปเบิ่งไอ้
อ้วนๆครับ มาเบิ้งของไงของงามครับมันนี่
เห็น ตัวตัวตัวเล่นนี่แม่นบ่ครับนี่
ตัวเล่นี่ให้ไล่ครับพิเศษสุดท้าย
โอ้ให้ไล่พิเศษสุดท้ายว่าซั่นพี่น้องนี่แหละตัวให้ไล่เพิ่นเล่ให้ไล่เอาไว้สุดท้ายว่าซั่นว่า
ให้ไล่ครับ ผู้เล่หนาหนาครับเล่เจ็ดสิบครับนี่เล่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ใส่ เล่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์สายเลือดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แม่นครับคอคอยาวคอตั้ง
โอ้ บัดนี้มาเบิ่งอยู่ทางนอกนี่ใส่ใหญ่เฟรมใหญ่ขึ้นมาอีกหลายเติบเลยครับพี่น้องมาเบิ่งหมูจังซี่เพิ่งจะเปิด
อันนี้สูงร้อยสี่สิบอัพสุโตครับหนาใหญ่
ร้อยสี่สิบห้าขึ้นแล้วครับจังตัวนี้ นี่หนาใหญ่เอาตัวแดงๆตัวนี้เป็นงวดที่ให้ลูกมาไปครับ
นี่ครับ อันนี้ให้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับลูกเพิ่นเป็นล้ำปีตายนะครับ
โอ้
นี่ลูกแรกเพิ่นล้ำปีตายนะครับงัวตัวนี้คือข้อมูลเขาที่ชัดเจน
ครับ ครับ
เป็นล้ำปีตายแล้วแม่กำลังสิบ่เกินหนาบ่เกินสามมือพร้อมผสมนะครับ
ครับผม
เพราะตอนนี้เบิ้งเครื่องบ่มเป็นงัวบด
อ่างวดบดดีนะครับพี่น้อง
งัวบดหนาโหนก
อ่า
ใบหูใหญ่หูเพียงปากลูกกระทบนะครับ
ครับผม
แข้งขาใหญ่เงาหนังดำ
อ่าเดี๋ยวจะพาเบิ้งต้นไถ่เด้อครับพี่น้องเด้อ
แล้วก็
ตัวนี้ลูกเป็นลำปีตายแล้วว่าสันว่า
ครับผมลูกเป็นล้ำปีตายนะครับแม่เครื่องกำลังสีพร้อมผสมนะครับเครื่องกำลังบวม
นมบ่มีติ่งนะครับพี่น้อง เอาเบิ้งแผ่นหลังเอาครับ
แข้งขาใหญ่เล็บงามนะครับ
ครับ เอาตัวนี้ใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อ
หูหูเชื่องเชื่องงานโนครับ
นี่คลิปหูข้างหน้านี่ดำบดดีเด้อครับพี่น้องครับ นี่
นี่ครับ
เห็นส่วนหน้าป่ะครับพี่น้องเห็นชัด
อันนี้ขี้ดินนะครับนี่
<laughs> ขี้ดิน
ขี้ดินครับขี้ดินหู้ครับ
เดี๋ยวจะให้เบิ้งกีบเบิ้งเหรียญนะครับงาม
ขาดน้ำเลี้ยงกีบเล็บบ่มีแตงครับปกตินะครับ
กีบงามๆครับพี่น้องอ่า สวยๆมากๆครับพี่น้องตัวนี้เฟรมใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ เอาอ่าตั้งตัวนี้เนี่ยว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ราคาพร้อมส่ง
อืม
สำหรับ เอฟ ซี Boonchoo Channel
ครับ
เปิดอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทครับ
สี่หมื่นห้าเด้อครับพี่น้องตัวอยู่
ต่อได้อีกครับ
ต่อได้อีกรวมทรงอีกพี่น้องตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อมาเบิ่งเอาครับพี่น้อง
รับเองก็สามารถต่อได้นะครับผม
ขันมาเอาเองกันต่อได้อีกนะครับพี่น้อง
ครับผม
นี่เด้องัวแดงนะครับพี่น้องครับต่อไปมาเบิ่งงัวขาวครับพี่น้องครับกับตัวใหญ่คือกันครับพี่น้องเฟรมใหญ่เหมือนกัน
หัวขาวเฟรมใหญ่นะครับหนังหนานะครับ
นี่เด้อใครอยากจะได้แบบนี้นะครับ
ได้ลูกมาแล้วสองตัวนะครับ
ตัวนี้ให้ลูกมาแล้วสองตัวนะครับเนาะ
ครับผมอันนี้ลูกสองตัวนะครับ
ส้นสูงตัวขาวอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวก
เกือบร้อยห้าสิบแล้วครับ
ตัวนี้ร้อยสี่สิบห้าขึ้นแล้วล่ะพี่น้องครับ นี่เด้อใครอยากจะได้แบบนี้นะครับ
นะครับเป็นงัวหนังไงเป็นเฟรมไงงัวไทยไงนะครับบามันไทยไง
อ่า บรามันไทยใหญ่นะครับพี่น้องงัวไทยใหญ่ๆนี่แหละ
ครับครับ
นี่ผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับพี่น้องครับ อ่ะนี่แหละด้านข้างด้านนี้
โค้งไงนะครับเอาไปเลี้ยงไปขุนนี่แม่ซ้ำสร้างครับนี่
ครับตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ
ครับ
บริจ้างไอ้ตัวนี้นี่เขาว่าไปเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ ราคารวมส่งทีสามหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
เดี๋ยวเด้อสามหมื่นเจ็ดนี่นะ
ครับผมรวมส่งพร้อมครับ
ตัวบักใหญ่รวมทรงพี่น้องตัวนี้สามหมื่นเจ็ดนะครับตัวใหญ่ครับพี่น้องครับตัวนี้ สูงเลยร้อยสี่สิบห้าขึ้นแล้วล่ะเป็นงวดไอ้ที่เฟรมใหญ่นะครับงวดไทยใหญ่ไหม
รับเองต่อได้อีกครับ
รับเองต่อได้อีกพี่น้องโอ้สามหมื่นเจ็ดพี่น้องเอาอย่าให้นายห้อยมาเอาก่อนพี่น้องเขาต้องเอาไปก่อนนายห้อยเห็นแล้วโทรเลยเบอร์อยู่หน้าจอนี่แหละครับนี่เนาะ โอ้ใหญ่ๆครับบัดนี้มาเบิ่งตัวหนึ่งอยู่นี่น่าจะเป็นไห้ลูกมันตัวหนึ่งตัวหนึ่งนี่แหละ
เป็นงัวเฟรมไงนะครับเนื้อหนังสด ให้ลูกตัวหนึ่งครับผม
อ่า ตัวหนึ่งเป็นงัว
ลูกเพิ่นแยกไปแล้วครับ
อ่า
เป็นงัวเขาเป็นงัวเขาเขาบี้เขาแข็งบ่แม่นเขาอ่อนนะครับ
ตัวนี้ อ่าเขางุ่มเขางุ่มนะครับพี่น้อง
เขาแข็งบ่แม่นงัวเขาอ่อน ลูกเพิ่นเป็นงัวหัวโล้นนะครับ
ครับ
ตัวผู้
จักหน่อยก็สิเป็นออกทรงงัวหัวโล้นพี่น้องจักหน่อยเขามันก็หลุดดอก
ครับผม เป็นโบดมีหนอกขึ้นนะครับ
อืม
หนอกขึ้นเต็มเลยมีโบดโบดเครื่องดำสายบือดำแข้งหนาขาหนาดำหูดำ
ครับ ครับ อ่า
ปากดำนะครับปากครับเป็นแก้วกาแฟนะครับ
ตัวนี้ ตัวนี้หูบ่ยาวเด้อครับพี่น้องผู้ใดมักหูสั้นๆเนี่ยตัวนี้เอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้ดีเด้อครับเด้อบามันเลือดขึ้นเอ่อเลือดบามันขึ้นมาหลายแล้วครับพี่น้องตัวนี้เนาะ
อันนี้เลือดมั่นหลายครับ ท้ายไงท้ายเต็มนะครับหนอกขึ้น
นี่แหละ ทิป หูคอขากีบบ่ได้แต่งดีๆบ่บ่บ่ใกล้กันนะครับกีบเนาะบ่ยาวครับพี่น้องเล็บ
สดครับ
นี่เรื่องกับกระชับดีพี่น้องไผมักสีแดงๆติดโบสนะครับตัวนี้สูงกับร้อยสี่สิบกว่าครับพี่น้องครับนี่เบื้องท้าย
ครับผม ครับเครื่องดำครับท้ายไง
ท้ายนะครับพี่น้องครับนี่แหละถ่ายเบื้องชัดๆเลยครับพี่น้องบ่มีดังบ่มีไอ้ก้านนะครับนี่ดำสนิทเอาห่วงหางครับผม
เลี้ยงหญ้าบ่กินได้น้ำบักเล็บแมวครับสำหรับงัวอยู่นี่
ตามที่ปักปากมันสวัสกินดีครับพี่น้องครับนี่แหละแผ่นหลังนะครับเด้อ
แมนครับ
อ่า ตัวนี้หนอกก็มาหลายครับพี่น้องอยู่นี่หนอกก็ถือว่าตั้งอยู่แล้วครับพี่น้องเพราะว่ามันได้เลือดบามันมาหลายแล้วตัวนี้ เนาะ นี่แหละครับมาเบิ่งตัวแดงๆตัวนี้แดงติดโบนนี่เพิ่นจะว่าไว้เท่าไหร่เด้อครับเด้อบ่ทันผสมนะครับเนาะ
ยังครับยังไม่ทันได้ผสมนะครับเป็นแยกแยกลูกไปนะครับมันเพิ่งอ้วนนะครับวัวกำลังเพิ่งอ้วน
ยังบ่ทันผสมนะครับ อ่า ครับผม เอาจังตัวนี้นี่ว่าเท่าไหร่ครับ
กำลังพอผสม ตัวนี้ราคาพร้อมส่งสำหรับ เอฟ ซี Boonchoo Channel
ครับ
สี่หมื่นห้าพันบาทครับ
สี่หมื่นห้าคือกันนะครับพี่น้องงัวสด
รับเอง ลดได้พร้อมครับ
ลดได้อีกอันนี้งัวสดๆอยู่ด้วยครับพี่น้องครับนี่เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งไอ้หน้าทางนี้นะครับเด้อ เป็นงัวที่หน้าหน้าสวยเด้อครับพี่น้องจะออกทรงหัวโล้นแบบนี้นี่
บิมานี่เด้อมานี่มามามานี่เด้อ
นี่ทรงหน้ามันนะครับหน้ายาวหูสั้น
นะครับ
นี่เนาะ
หัวซ้ำหมอหนึ่งครับ
ก็ยังว่าหน้างามดีอยู่ครับพี่น้องเอาสวยๆครับผม บัดนี้มาเบิ่งแม่อ่าตัวนี้ครับพี่น้องครับเป็นงัวไทยใหญ่เนาะตัวใหญ่ๆแบบนี้
ไทยไงครับบามันลึงน้ำไต่แข้งขาไงดีครับท้ายสูง
อ่า อันนี้น่าจะแยกนม แยกลูกไปบ่
ครับผมแยกลูกครับ
ว่าดอนโตนมยังเต็งๆอยู่ครับพี่น้องเอา
ผสมแล้วนะครับตัวนี้ผสมช็อกโกแลตไว้นะครับ
ช็อกโกแลตนะครับพี่น้องครับ
ครับผม แม่นี่ผสมช็อกโกแลตไว้ได้ประมาณเดือนกว่านะครับ
เดือนกว่า
ประมาณรอบหนึ่ง
สูงนี่กันร้อยสี่เออร้อยสี่สิบห้าได้แล้วพี่น้อง
มีใบมีหลอดนะครับ ร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
เออนี่เด้อเป็นงัวที่โตใหญ่เด้อครับตัวนี้เด้อ โตใหญ่โครงสร้างมันใหญ่
ลูกแรกเขาเป็นลูกผูหัวโล้นนะครับ
โอ้
ขายไปที่สามหมื่นบาทครับ
อ่านี่เด้อครับพี่น้องครับตัวโตใหญ่ครับพี่น้องนี่มาเบิ่งตัวจังสี่เพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่นะครับเด้อเดี๋ยวให้เบิ่งส้นหน้าครับผมนี่แหละ
มามา
นี่ผู้ใดมักแบบใหญ่ๆจังสี่นะครับเด้อมีอยู่
ไปมากแบบนี้นะครับไปเลี้ยงให้สมบูรณ์นี่
อ่า
มีกำไรแน่นอนครับ
ครับซึ่งหมูนี่กันผสมพอดีๆลูกมันก็ออกมาใหญ่คือกันนะครับ
ครับผม
เอานี่เนาะจังแบบนี้แหละครับมาเปิดไปแต่ได้ใหญ่ๆแบบนี้
ง่ายๆแบบนี้เปิดอยู่ที่สามหมื่นหกพันบาทครับ
อ่า สามหมื่นหกนะครับพี่น้องครับ
ไม่รวมส่งนะครับถ้ารวมส่ง
อันนี้ ครับ
สามหมื่น เจ็ดพันบาท
ขันรวมส่งนี่สามหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องครับ
สามหมื่นเจ็ด
เอา
ฟรีร้อยโลครับรวมส่งหนึ่งร้อยโลฟรีครับ
เอาผู้ใดอยากจะได้อ่างัวที่ราคาจับต้องได้นะครับสำหรับเกษตรกรพี่น้องนะครับเนาะที่กำลังมองหางัวที่ราคาบ่สูงนะครับพี่น้องครับซึ่งงัวสาวหน่อยๆตัวละสองหมื่นก็มีครับพี่น้องครับอ่าก็มีให้นะครับอยู่นี่กับบ้านน้อยหลังเขียวกลางทุ่งนานี่แหละครับบัดนี้ก็เหลืออีกตัวหนึ่งเป็นเล่ตัวผู้ที่ว่าให้ไล่ไหม
ไฮไลท์ของ Boonchoo Channel ครับสำหรับเอฟ
เราจะพาไปเบิ่ง
ซี นะครับ
อ่า
สำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ของช่อง Boonchoo Channel นะครับ
เออ
เราติดตามบ้านเขียว
เออ
มือนี้มีพิเศษครับ
มีพิเศษกดติดตามไว้ได้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ไว้ครับพี่น้องครับ
สำหรับคอกบ้านๆกลางทุ่งนาของคอกบ้านเขียวนะครับ
เอา เป็นวัวชาโลเล่ตัวผู้นะครับพี่น้องครับ
เล่ตัวนี้เลือดอยู่ประมาณเจ็ดสิบห้านะครับ
เออเจ็ดสิบห้าเนาะ
แข้งขาใหญ่เงาคอขึ้นตั้ง เขาแดงนะครับเขาชมพูตาชมพูดัง
อืม
ขาวนะครับ
ครับ เอาเนี่ยแหละครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นเล่เลือดสูงแล้วล่ะครับตัวนี้ก็ได้เนาะ
ครับผมพร้อมขุนพร้อมได้ครับ
นี่แหละ ส่วนหนาพร้อมขุนนะครับงวดจักเดือนแล้วครับตัวนี้
งัวตัวนี้ที่อยู่ประมาณปี
ประมาณปีนะครับเนาะ
ครับผมประมาณปีน้อยๆนะครับ
ประมาณปีหน่อยๆนะครับเนาะผู้ใดอยากจะได้สายขุนอยู่นี่ก็มีนะครับเด้อ
ท้ายสูงท้ายไงนะครับ
อ่านี่แหละบั้นท้ายครับพี่น้องครับ
ตัวเดียวสำหรับรอบนี้คลิปนี้ที่จัดพิเศษให้ Boonchoo Channel ครับ
อ่าเอาคลิปนี้โปรโมชั่นมาจากไหนเนี่ยครับนี่
โปรโมชั่นสำหรับ Boonchoo Channel นะครับของลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับ
ครับ
งัวตัวนี้เป็นงัวสายเข่าขุนได้ แล้วก็เอาไปเบิงเอาไปแย้งไปเลี้ยงหู้เชื่องนะครับ
ครับ
เปิดสำหรับช่อง Boonchoo Channel มือนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพันบาทครับ
สองหมื่นสองนะครับตัวบักใหญ่เลยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ที่อ่าเป็น เอฟ ซี ของ Boonchoo Channel เนาะว่ามาจาก Boonchoo Channel ว่าสั่นครับพี่น้อง กดติด
ราคาปกติอยู่ที่สองหมื่นหกพันนะครับ
<laughs>
แต่มือนี้ให้สองหมื่นสองพัน
อ่า
ของ Boonchoo Channel ครับผม
เอามาก่อนได้ก่อนครับพี่น้องครับซึ่ง
ถ้ามาเอาอยู่คอกลดได้อีกครับ
ลดได้อีกนะครับพี่น้องเด้อเอาโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมครับพี่น้องครับซึ่งว่าที่เห็นอยู่นี่นี่บ่แม่นมีแค่นี้เด้อครับพี่น้องครับคือก็จะมีมาเรื่อยๆทุกๆมื้อละหรือจะผู้ใดอยากจะให้จัดหาให้ตามออเดอร์แบบใดอยากจะได้คู่ละหาหมื่นหาให้แน่เพิ่นก็หาให้ได้เด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับผม
นี่นะครับพี่น้องครับ
สนใจตัวใดกะแคปรูป แคปรูปหน้าจอของช่อง Boonchoo Channel ไว้แล้วก็ส่งมา
ครับ
ให้เบิ่งทางเฟซทางไลน์ที่บอกไปนะครับเฟซพยุงทุพรมนะครับไลน์ก็เป็นไลน์ที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด แปด หกมันที่เขียนว่าจำหน่ายเง่าบัวแดงมหาสารคามนะครับ
อ่า ครับผม
เขามาเบิ่งได้แล้วก็สอบถามได้หรือโทรได้นะครับงัวอยู่นี่เป็นงัวประกันตำหนิร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
งัวหมดลูกออกดูข้างในเขาบ่รู้แต่เบื้องต้นทางข้อเขานี่สิประกันให้พี่น้องโดยการตรวจเครื่องมันว่ามีรอยเย็บจากหมอบอ
อืม
บ่ว่าสิเป็นการเย็บเครื่องมันไว้นะครับขันบ่มี
ครับ อืม
ตัวนี้ทางในเขากับบ่รู้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า
ครับ
งัวส่งถึงพี่น้องทุกคนไปแล้วแล้วบอกว่าโอ้ยมันมีรอยเย็บเนาะมันมีมันมีรอยเย็บเครื่องมัน สามารถเปลี่ยนคืนได้โดยบ่เสียค่าใช้จ่ายจักบาทครับ
ครับผมนี่แหละครับการรับประกันก็ถือว่าให้ผู้ที่เอางัวไปนะครับก็สามารถมั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นได้เลยนะครับพี่น้องครับว่าพ่อแม่พี่น้องจะได้งัวที่มีคุณภาพไปเนาะเพราะว่าเพิ่นก็คัดมาในระดับหนึ่งแล้วครับพี่น้องครับในส่วนของตำหนิต่างๆนะครับแล้วก็ที่บอกนะครับเนาะอ่านี่แหละครับบ้านน้อยลังเขียวๆกลางทุ่งนามื้อนี้ก็มีมาให้หลายนะครับพี่น้องเอา
ครับผม ที่ที่สำคัญอยากฝากนะครับฝากฝากของสมาชิก
อ่า ครับ
Boonchoo Channel ทุกคน สำหรับมือใหม่ที่หัดเลี้ยงงัวนะครับหรือว่าอยากเลี้ยงงัวหรืออยากได้งัว
ครับ
สำคัญบ่ว่าสิติดตามไผในช่องทางใดนะครับให้โทรวิดีโอคอลเบิ่งงัว
อ่า
ทุกครั้งนะครับ
ครับ
ให้ให้วิดีโอคอลเบิ่งงัวให้เห็นชัดก่อนว่าเขามีตัวตนบ่
อ่า อ่าอ่า
เขามีหม่องอยู่บ่นะครับเพราะว่าการการหลอกการโกงนะครับ
ครับ อ่า
การโอนเงินมัดจำอยู่ที่สถานที่แล้วก็อยู่ที่ว่าเฮาอยู่ไกลอยู่ไกล
ครับ
ซึ่งการมัดจำเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทขึ้นไปสำหรับคอกนี้นะครับผม
เขาเขา เออนี่นะครับพี่น้องครับเอากับฝากเป็นอุทาหรณ์หลายๆคนที่เพิ่นบอกไปเมื่อกี้เพราะว่ามีคนสื่อว่าทั้งเฟซทั้งไอ้ไลน์ไหมครับพี่น้องบ่มีตัวตนกะเพิ่นหลอกกินมาจับเนาะ
แม่นครับผม
กะเสียหายไปหลายนะครับกะคันอยากใจช่วยหลีนี่ครับพี่น้องอ่อนวิดีโอคอลเบิ่งตัวงัวหรือว่าขันอยู่ใกล้กันแลนไปเบิ่งตัวงัวครับเงินบ่เป็นหน่อยนะครับพี่น้องแล้วก็การเช็คโปรไฟล์ของ
แม่นครับ
Facebook นะครับว่าเขาสามารถเข้าไปเช็คได้ว่าคนคนนั้นมีตัวตนจริงหรือไม่ขันมีแต่รูปรถบัสรถเนี่ยมาอันรถซิ่งนะครับพี่น้องบ่แม่นดอกมันต้องมีหมู่มีเพื่อนในหันนะครับเนาะนี่แหละเขาจะต้องเปิดเผยข้อมูลให้พี่น้องเห็นนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับพี่น้องครับเจอกัน
ครับ
อี พี หน้านะครับพี่น้องครับสำหรับขอกงัวขอกนี่เนาะก็ติดตามไว้ให้ดีๆแล้วกันครับผมเอาจากในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ